ออกกำลังกายเสร็จคือกินข้าวก่อนหรืออาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อนนะครับอาบน้ำก่อน เพราะถ้าเกิดไปกินข้าวเลยแล้วไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวท้องอืด อุณหภูมิร่างกายครับถ้าอุณหภูมิมันมันร้อนอยู่มันฮีทอยู่อะนึกออกไหม มันก็จะ ย่อยหงย่อยอาหารได้เป็นไปตาม เป็นไปตามธรรมชาติของมันแต่ถ้าเกิดเรากินข้าวเสร็จเราไปอาบน้ำแบบตัวมันเย็นลงตัวมันเย็นลงนะครับการย่อยอาหารจะไม่ค่อยดีหรือดีได้ไม่เท่าตอนปกตินะครับเพราะอุณหภูมิร่างกายมันลดต่ำลงพอเราไปอาบน้ำ นะครับมันอาจจะทำให้ท้องอืดได้แต่ถ้าคน อาบได้ครับอย่างผมมากินแล้วผมไปอาบก็ได้อันเนี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะให้ดีควรอาบน้ำเสร็จเราค่อยมากิน นะครับแต่เวทเสร็จถ้ายังไม่กินข้าวมื้อใหญ่นะ ก็กินเวย์ไปก่อน เวย์บวกมันโตอะไรแบบเนี้ยนะครับกินไปก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่ากินแล้วแล้วกินข้าวมื้อใหญ่ไม่ได้ก็ไม่ต้องกินกินข้าวมื้อใหญ่ก่อนแล้วค่อยกินไอ้พวกนี้ตามก็ได้ หรือซอยออกไปเลยอย่างผมเวทเสร็จเนี่ยผมไม่ได้กินเวย์เลยนะ ผมไม่ได้กินนะครับผมกลับไปกินข้าวมื้อใหญ่ เวย์เอาไว้ไปกินเป็นมื้อติ่ง มื้อติ่งตอนดึกๆที่กลับมาจากทำงานแล้วมันหิว นะครับเอาไว้แก้หิว เอาเป็นแบบนั้น
It's all in the way she move and she do what she do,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  she do.